สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นำเสนอพระปรางวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารกรุงเทพมหานครครับ ด้วยความยาว 5 นาทีโดยประมาณครับ เท่าที่ผู้เผยแพร่ทราบคร่าวๆเนี่ย พระปรางวัดอรุณเนี่ยเดิมทีเนี่ยเป็นพระปรางที่ไม่ได้มีความสูงมากครับ แต่ต่อมาเนี่ย เมื่อแรกเริ่มสร้างเนี่ย พระปรางไม่ได้มีความสูงในลักษณะนี้ครับ ในช่วงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยกับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย ก็ได้มีการทรง บูรณปฏิสังขรณ์เพิ่มเติมด้วยการ สร้างพระปรางให้มีความสูงขึ้นในลักษณะพระปรางสูงอาคารครับ จึงกลายเป็นพระปรางในลักษณะปัจจุบันแบบนี้แหละครับ พระปรางวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารกรุงเทพมหานครถือได้ว่าเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญที่สุดของ สถานที่ต่างๆในประเทศไทย ประมาณแบบว่า คนไทยทั่วทั้งประเทศเนี่ยเมื่อจะนึกถึงประเทศของตัวเองเนี่ยหรือชาวต่างชาตินึกถึงประเทศไทยเนี่ย พระปรางวัดอรุณถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญที่สุดของประเทศไทยเลยครับ ตรงกลางเนี่ย เป็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณครับ ช้างสามเศียรโดยประมาณ จะมีตัว ครุฑยักษ์นาคเนี่ย แบกหามพระปรางไว้เป็นลักษณะศิลปกรรมแบบนี้ซึ่งผู้เผยแพร่เนี่ย ไม่สามารถที่จะอธิบายได้อย่างถูกต้องได้ครับ ตรงนี้น่าจะเป็นพระมณฑป ถ้าอธิบายไม่ผิดครับน่าจะเป็นพระวิหารยอดหรือพระวิหารมณฑป ก็เนื่องจากผู้เผยแพร่เนี่ยไม่สามารถอธิบายได้อย่างถูกต้องหรืออย่าง ละเอียดได้ครับ จึง จะเขียนเป็นข้อความด้านล่างให้แทนครับ ตรงด้านข้างสี่ทิศเนี่ยจะมีพระปรางค์องค์เล็กครับ เดี๋ยวในนาทีที่ 5 เลยเนี่ยผู้เผยแพร่จะทำการ นำเสนอพระปรางค์องค์เล็กเป็นตัวอย่าง ว่าด้านข้างเนี่ยจะมีหน้าตาอย่างไร การเดินทางมายังวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารเนี่ยสามารถเดินทางด้วยสถานีรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินที่สถานีอิสรภาพ หรือไม่ก็ใช้เรือโดยสาร แม่น้ำเจ้าพระยาครับ ที่ท่าเรือวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร ซึ่งจะมีเรือแค่ไม่กี่เที่ยวเท่านั้นครับที่จะจอดรับส่งผู้โดยสาร แล้วต่อไปนี้ผู้เผยแพร่จะให้ดูพระปรางค์ด้านข้างครับ ว่า ลักษณะจะเป็นอย่างไร จะให้ดูซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ จะให้ท่านได้ดูอย่างรวดเร็วเลยครับ วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารเนี่ย เป็นวัด ที่ เป็นวัดประจำพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่ 2 แห่งราชวงศ์ จักรี นะครับ เดี๋ยวจะดูพระปรางค์องค์เล็กครับ ว่า ตัวอย่างจะเป็นอย่างไร นี่ครับ นี่คือตัวอย่างของพระปรางค์ด้านข้างครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ บันทึกคลิปวิดีโอเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ในช่วงก่อนเวลา 17 นาฬิกา เดี๋ยวจะให้ดูอีกข้างหนึ่งครับว่าพระปรางรอบข้างเนี่ย จะมีลักษณะอย่างไร เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ นี่ครับ พูดถึงเรื่องพระปรางองค์ใหญ่เนี่ยมีการบูรณะซ่อมแซม หรือปฏิสังขรณ์ครั้งล่าสุดในปีพุทธศักราช 2560 ครับ และจะเป็นลักษณะเหมือนเป็น คล้ายๆยักษ์หรือลิงครับ อธิบายไม่ถูกครับ ก็อธิบายได้แค่ ไม่ละเอียดครับ จริงๆแล้วพระปรางองค์เล็กจะมีอยู่4หรือ4องค์ครับ วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารกรุงเทพมหานครเนี่ย นักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยสามารถ เดินทางเข้ามาชมฟรีได้ครับ แต่ทว่าถ้าเป็นชาวต่างชาติเนี่ย จะต้องเสียค่าเข้าชม ท่านละ200 บาท ตรงนี้นี่น่าจะเป็นพระวิหาร พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชส่วน องค์นี้คือพระวิหารพระธาตุครับ เนื่องจากสภาพอากาศที่ไม่ค่อยเป็นใจ แล้วก็มีผู้คนเป็นจำนวนมากครับ การบันทึกคลิปวิดีโอก็เลยให้ดูความสวยงามเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่าครับ โปรดติดตามรับชมได้ใหม่ในตอนหน้าครับ ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ